ซื้อ iPad Gen เจ็ด เลยดีไหม หรือว่ารอซื้อ iPad Gen แปด ดีกว่า เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับ ก็เริ่มหา iPad มาเรียนออนไลน์กันนะครับ ทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนต่างๆนะครับ ก็หาแท็บเล็ตกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเลยตี๋โอไปซื้อ iPad Gen เจ็ด เครื่องนี้นะครับ ตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้ายนะครับในร้านต่างๆ ก็เริ่มทยอยหมดกันไปแล้วนะครับ ถือว่าแท็บเล็ตช่วงนี้ขายดีมากๆ แต่หลายคนเนี่ยที่ยังไม่รีบนะครับเขาก็กำลังตัดสินใจอยู่และเป็นคำถามที่ตี๋โอโดนถามมาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าจะซื้อ iPad Gen เจ็ด เลยดีไหม หรือว่าจะรอ iPad Gen แปด เลยดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปฟังกันนะครับคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังทีนึงครับว่าในความคิดของเพื่อนๆแล้ว สามสิบสอง กิกยังเพียงพอกับแท็บเล็ตตอนปัจจุบันหรือเปล่านะครับคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงแล้วกันนะครับตี๋โอรออ่านแล้วก็รอคิดตามอยู่นะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มอธิบายกันก่อนเลยดีกว่าครับว่า iPad ปกติแล้วเนี่ยมันเปิดตัวเวลาไหนกันบ้างนะครับผม iPad ปกติแล้วนะครับก็จะเปิดตัวในช่วงตุลานะครับหรือไม่อีกทีก็จะเป็นช่วงมีนาคมนะครับผม iPad Gen หก เปิดตัวมานะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปด นะครับผมตอนนั้นสามารถใช้ Apple Pencil ได้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มีขนาดหน้าจออยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมาปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็เปิดตัว iPad Gen เจ็ด นะครับในเดือนกันยายนนะครับเปิดตัวมาพร้อมกับ iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับได้อัปเกรดหน้าจอจาก เก้าจุดเจ็ด นิ้วให้เป็น สิบจุดสอง นิ้วนะครับผมโดยที่รุ่น Gen เจ็ด ตัวนี้นะครับใช้ชิปเป็น เอ สิบ นะครับผมซึ่งเป็นชิปที่เปิดตัวมาก็ค่อนข้างนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับโดยประมาณเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับผมของ iPad Generation เจ็ด ตัวนี้นะครับผมก็จะเหมือน iPad Gen เก่าก่อนก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเขาโฟกัสไปที่การศึกษานะครับผมก็จะปรับราคาให้มันไม่แรงเท่าไหร่นะครับราคาของตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับมาดูกันที่ส่วนของข่าวลือของ iPad Gen แปด กันบ้างนะครับซึ่งอาจจะเปิดตัวในปลายปีนี้นะครับผมนั่นก็คือประมาณตุลาคมนะครับผมอันนี้ตามข่าวลือนะครับและสเปคของ iPad Gen แปด นะครับก็มีข่าวลือตามนี้นะครับนั่นก็คือขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับผมลำโพงสองตัวเหมือนเดิมแล้วก็ใช้เป็นปุ่มโฮมเหมือนเดิมนะครับมีการสแกน Touch ไอ ดี เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงข้างในนะครับนั่นก็คือความเร็วนะครับจะใช้เป็นชิป เอ สิบสอง ซึ่งเป็นชิปตัวเกือบล่าสุดนะครับนั่นคือใช้ใน iPhone สิบ อาร์ นะครับ สิบ เอส หรือว่า สิบ เอส Max นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตี๋โอคิดว่าน่าจะเป็นไปตามนั้นนะเพราะว่าหน้าจอเขาก็เพิ่งอัปเกรดมานะครับไม่น่าจะเปลี่ยนหน้าจอบ่อยขนาดนั้นนะครับแค่การที่อัปเกรดชิปของ เอ สิบ ไปเป็น เอ สิบสอง ตี๋โอก็ถือว่ารุ่น Gen แปด เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะครับแต่คราวนี้มาดูถึงระยะเวลาถ้าเพื่อนๆซื้อเวลานี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ประมาณกลางปีของ สอง พันยี่สิบ แล้วนะครับ ถามว่าบวกลบกลบแล้วเนี่ยเหลืออีกกี่เดือนนะครับผม ถ้าเปิดตัวในเดือนตุลาคมนะครับ ก็อีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ในกรณีที่ไม่เกิดปัญหาต่างๆ อย่างเช่น ปัญหาของโควิดทำให้กระบวนการผลิตของ iPad เนี่ยมันล่าช้าไปจากเดิมนะครับ ถ้ามันล่าช้าไปจากเดิมก็อาจจะเปิดตัวปีหน้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเขาเปิดตัว iPad เนี่ยเปิดตัวกันอยู่ สอง เดือนนะครับ ในเดือนมีนาคมกับเดือนตุลาคม หรือว่ากันยายนในบางทีนะครับผม ก็ขอสรุปเป็นสอง choice แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ choice แรกนะครับ ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยจะมีเวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนเนาะ ถ้าติดโควิดจนผลิตไม่ได้นะครับ ผลิตล่าช้าอาจจะไปเปิดมีนาใช่ไหมก็ประมาณ สิบ เดือนนะครับ ถ้าเข้า choice แรกเนี่ยก็ต้องมานั่งตัดสินใจกันแล้วครับว่าในเวลา สี่ถึงหก เดือนเนี่ยมันจำเป็นจริงๆไหมที่จะต้องใช้งานของ iPad Gen เจ็ด นะครับ ซื้อมาเพื่อเรียนออนไลน์เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าซื้อมาเพื่อเรียนออนไลน์และคลาสต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว โอ้ตี๋โอถ้างั้นน่ะตี๋โอฟันธงเลยว่าซื้อไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะครับผมในเวลา สี่ถึงหก เดือนเนี่ยคุ้มค่าอยู่แล้วล่ะ เราเอามาเรียนก่อนเอามาทำงานก่อน เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำงานได้ฝึกทักษะให้ตัวเองนะครับผมเอามาตัดต่อในนี้อาจจะได้งานและเกิดมูลค่าอะไรหลายอย่าง มูลค่างานนั้นอาจจะเท่ากับ iPad แล้วก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามุมมองอันที่สองเนี่ยถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมาล่ะ ใน choice นี้เนี่ยมันมีเวลาอีกตั้ง สิบ เดือนนะครับผมเอามาใช้ถูๆไถๆจริงๆจังๆบ้างเล่นๆบ้างตี๋โอคิดว่าก็น่าจะคุ้มแล้วนะ ในความรู้สึกของตี๋โอนะใช่ไหมคือเอามาทำงานเอามาถ่ายรูปเอามาเล่นเกมอะไรก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนออนไลน์ไปด้วยถ้าคลาสไม่เยอะก็ยังรู้สึกว่าก็ยังมีเวลาตั้ง สิบ เดือนในการใช้งานของมันนะครับผมก็อันนี้เป็น choice ในการเลือกของตี๋โอแล้วกันในการตัดสินใจของตี๋โอแล้วกันนะครับถ้า สิบ เดือนนะคิดว่าเออซื้อมาเรียนออนไลน์ซื้อมาทำงานอ่ะก็จัดเลยครับจัดไปเถอะแต่ถ้า สี่ถึงหก เดือนเนี่ยอาจจะชั่งใจนิดนึงว่ารีบไหมรีบเรียนออนไลน์ไหมถ้าไม่รีบก็อาจจะรอไปหน่อยก็ได้เนาะอยู่ที่สอง factor นะครับว่ากระบวนการผลิตจะติดโควิดหรือเปล่ายังไงถ้ามันมีข่าวอัปเดตอะไรนะครับตี๋โอก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมในสำหรับวันนี้นะครับก็คิดว่าหลายๆคนนะครับน่าจะฟังแล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้พอประมาณนะครับผมบางคนรออยู่บางคนลังเลว่าจะซื้อเลยดีไหมหรือรอต่อไปที่ป้ายของ Gen แปด เลยนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆด้วยกันแล้วกันนะครับผมจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับทั้งผู้ปกครองทั้งนักศึกษาทั้งนักเรียนต่างๆนะครับโอเคเรื่องสำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากแสน sub แล้วนะครับผมฝากด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ